สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสที่ เมืองไทยตอนนี้เวลา 3 ทุ่มนะคะ วัน พฤหัสที่ 12 เดือนธันวาคม 2567 ที่ยูทาห์ตอนนี้ก็คือ 7 โมงเช้านะคะ 7 โมงเช้าDecember the 12 2024 นะคะ เวลาต่างกัน 14 ชั่วโมง 15 ชั่วโมงนะคะ อเมริกาเพิ่งเริ่มเช้า ที่ไทยก็เย็นๆนะคะ ส่วนฝั่ง East Coast ก็บวกไปอีก 2 ชั่วโมงก็ประมาณ 3 โมงเช้านะคะ พฤหัสก็ส่วนใหญ่คนร้านอาหารก็ยังไม่น่าจะตื่นกันนะคะที่อเมริกา เพราะว่า เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่เขากว่าจะปิดร้านกว่าจะนอนกว่าจะเก็บร้านบางคนทำเองทุกอย่างก็กว่าจะหลับจะตื่นเนาะวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะน่าจะเป็นวันดี เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองน้ำหนักขึ้นเยอะ หลังจากมาอยู่นี่ได้2 เดือนนะคะ น้องๆก็ทักว่า กางเกงตัวเล็กนะคะ แล้วก็เสื้อก็ตัวเล็ก <laughs> คือมันทำใจลำบากเนาะอยู่กรุงเทพ แล้วก็อยู่เมืองไทยอยากกินอะไรก็ได้กินนะคะ ขนาดกินผักๆก็น้ำหนักก็ขึ้น ไม่เป็นไรค่ะ อะไรที่มีความสุขไม่หนักหัวใครเราก็ทำใช่ไหมคะ จะคุยหลายเรื่องก็ไม่ได้คุย ส่วนใหญ่ที่คุยด่วนๆเวลาออกไลฟ์ก็คือมีคำถามมาแล้วในกลุ่มลูกค้ามีกรณีพิพาทเนี่ยก็เลยเป็นเคสฮอตๆก็เขียนอธิบายให้เขาฟังเราก็เอามาแชร์กันดีกว่าถูกไหมคะ วันนี้เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องLLC Operating Agreement นะคะ LLC Operating Agreement เนี่ย จำเป็นไหมจำเป็นนะคะ ถ้าคุณมีหุ้นส่วนหลายคนนะคะ เพราะว่ามันเป็น ข้อตกลงการดำเนินการของเจ้าของบริษัทนะคะ LLC เนี่ยเป็นรูปที่เป็นที่นิยมมากในอเมริกานะคะทำง่ายทำออนไลน์ได้ทุกรัฐเลยตอนนี้ สะดวกนะคะแล้วก็ ต่างชาติหรือประเทศไหนๆก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจในอเมริกาได้100%ใช่ไหมคะคุณจะ มาฟอร์ม LLC ทำธุรกิจโน่นนี่ได้หมดเลยนะคะ ทีนี้มันจะติดตรงที่ว่ากรรมการต้องมี SSN หรือ ITIN นะคะแต่ละรัฐ เพราะว่าเวลาคุณฟอร์ม LLC อ่ะ member เจ้าของธุรกิจเขาเรียกว่า member ของ LLC จะมีกี่คนก็ได้ใช่ไหมคะ แต่คนบริหารเขาเรียกว่า manager manager ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของใช่ไหมคะ เอาใครก็ได้มาใส่คือคนที่บริหาร อย่างคนที่เมืองไทยเนี่ยเขาก็ มาเป็น member ด้วย บางคนก็ไม่อยากยุ่งเพราะเขารวยมากอยู่แล้ว เขาไม่อยากมามี complication เรื่อง treaty tax หรือ tax ระหว่างประเทศ เขาก็มีญาติพี่น้องเขาก็ให้ มาลงเป็นธุรกิจแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจเลยใช่ไหมคะ ทีเนี้ย สำหรับโดยส่วนใหญ่อย่างนักลงทุน E1 E2 เนี่ยเขาก็ฟอร์ม LLC กันทั้งนั้นเป็นที่นิยม ถามว่ามันเป็นข้อจำกัดไหม LLC มันจำเป็นเฉพาะต้องเป็นนักลงทุนหรือเป็น คนที่นี่ใบเขียว small business ไหมมัน ไม่จำเป็นนะคะคุณสามารถฟอร์ม LLP LP limited partnership หรือ รูปอื่นเช่น corporation C corp ที่เรารู้กันก็คือ Inc Corp อะไรต่างๆเนี่ยพวกเนี้ย ลึกๆไปแล้วถ้าเป็นต่างชาติโดยเฉพาะโนมินีน่าจะดีกว่า LLC โดยที่ฝั่ง คนที่ กลัวเป็นภาระด้านภาษีก่อนกลัวเรื่องฟ้องร้องอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะ เป็น C Corp ไปเลยให้เสียภาษีอะไรต่างๆให้รูปบริษัทไปเลยใช่ไหมคะถามว่า liability มัน protection เหมือนกันไหมเหมือนกันหมดนะคะ LLC LLP นะคะทุกอย่างอยู่ใน fall through ของบริษัทหมดคุณต้องเปิด business banking ใช่ไหมคะคุณทำทุกอย่างในนามบริษัทใช่ไหมคะอันนี้ก็คือ for บริษัทมันจะมี conflict ระหว่างที่ไม่ protection ของ LLC คือ เปิด LLC เปิด C Corp แต่อยากเอาบัญชีส่วนตัวมาวุ่นวายกับธุรกิจอันเนี้ยมันเวลาถูกฟ้องร้องโดยทางทนายความที่เก่งๆเนี่ยไม่รอดไม่รอดแน่นอนนะคะ ดังทนายความที่รัดกุมอย่างยกตัวอย่างกรณีตัวเองเป็น CPA ของบริษัท หนึ่งนะคะพี่เป็นเจ้าของคนไทยแล้วมีข้อพิพาทกับคนที่นี่ แล้วส่วนเวลาเราเป็น CPA เราจะมีส่วนร่วมอยู่แล้วอยู่เนาะเพราะเราเซ็นงบใช่ไหมเซ็นภาษีก็จะมาถามแล้วว่า you honest ไหม you ซื่อตรงไหมเขาก็เรียกว่าให้เราdisclose information ทุกอย่าง แต่เนื่องจากเราเป็น CPA เรา disclose ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทนายเขาก็จะส่งมาทางเรา เราก็จะให้ทนายของเราติดต่อ ประสานงานให้เรานะคะ ก็คือมันไม่ disclose เพราะในจุดหนึ่งที่ได้รับยกเว้นก็คือถ้ามี subpoena หรือมีอะไรเนี่ยก็คือเราต้อง disclose หรือต้อง comply นะคะเราก็ อันนี้เป็นอะไรที่ protection เราอยู่แล้ว อันนี้เล่าให้ฟังนะคะ ส่วน LLC คือคุณจะจด LLC คุณก็ต้องรู้เราความสำคัญและความจำเป็นของ operating agreement ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะถ้าคุณไปเปิดแบงก์แม้ว่าคุณจะเป็นของ LLC คนเดียว single member คุณไม่เลือก S corporation เนี่ย คุณก็ยังมีอ่ะ คุณต้องมี operating agreement บางแบงก์ขอนะคะ บางแบงก์ขอ operating agreement เลยใช่ไหมคะ แบงก์ส่วนใหญ่ก็ไม่ขออยู่ที่แบงก์เลย แต่ถ้าเป็นที่มีpartner หลายคน operating agreement จำเป็นนะคะเราโดยเฉพาะคนที่ไปขอวีซ่าลงทุน E1 E2 วีซ่าอะไรก็ช่างเถอะ ถ้ามีpartner หลายคน operating agreement is a must เลยก็คือจำเป็นเลยนะคะ อันนี้ข้อสำคัญหนักๆไปกว่านั้น สมมติต่อไปคุณร้านคุณรุ่งเนี้ยร้านคุณ แจ็คพอตรวยตั้งแต่ปีแรกเลย เริ่มมีปัญหาในระหว่างกันแล้วแล้วทีนี้จะฟ้องร้องกันเนี่ย สมมติไปแจ้งความตำรวจไม่รับนะเพราะเป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนกัน สิ่งที่ทำได้คือต้องหาทนายความที่มาเราเจอเคสมาเยอะมันคนบอกไปฟ้องหุ้นส่วนขโมยเงินไม่ได้เขาก็เป็นเจ้าของอะไรเงี้ยเยอะตำรวจไม่รับฟ้องใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือรออยู่ทนายความแล้วมาเคลียร์แก้ปัญหากันแล้วกัน เพราะว่ามันทั้งสองด้านหรือสามด้านแล้วแต่คนลงทุน บางคนเอาเงินมาลงเราต้องการส่วนแบ่งเลย ซึ่ง impossible โดยเฉพาะบริษัทใหม่2-3ปีแรกก็ยังไม่ได้มีเงิน หรืออยู่มาลงเงินแล้วร้านเขา run ดีอยู่แล้วอยู่เนี่ยอยู่จะมาเอาส่วนแบ่งกำไร เจ้าของเดิมก็ไม่ยอมเพราะสัญญาไม่เคลียร์เขามาลงทุนเขาก็อยากได้ส่วนแบ่งใช่ไหมทีนี้เขาฝากเงินเขาก็ได้ดอกเบี้ยถูกปะเขาก็ต้องการอย่างนั้นถูกไหมมันอะไรก็ต้องเคลียร์ โดยเฉพาะคนไม่ได้ภาษาอังกฤษนะคะ คุณต้องแปล แปลยังไงแปลที่ไหนกลุ่มล่ามนะคะ คนไทยมีกลุ่มล่ามเก่งๆพี่เบญจวรรณเนี่ย ทีมเขาหรือใครก็ได้ในกลุ่มล่าม สามารถแปลให้คุณได้หมดเลยนะคะ หรือคุณมาจ้างคนแปลที่ไทยก็ได้ถูกกว่าอะไรเงี้ย แต่เราก็สนับสนุนคน dual citizen เหมือนกันธุรกิจที่ อยู่ที่คุณคิดเลยนะคุณจะไปจ้างใครแปลที่ไหนก็ได้ใช่ไหมเหมือนแปลเอกสารเนี่ย ใครแปลก็ได้ถ้าใครแปลเป็นมืออาชีพเนี่ยดู reputation ก็ดูชื่อของเขาหน่อยใช่ไหมอย่างเราก็แปลได้อาจจะไม่เก่งเท่ากับคนมืออาชีพใช่ไหมคะเขาก็จะมีศัพท์เฉพาะของเขาอยู่ อย่างเราแปลด้านธุรกิจได้ใช่ไหมคะด้านการเงินด้านอะไรได้ แต่ถ้าไปด้านการแพทย์เลยไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ไม่ไปยุ่งเลยใช่ไหมคะเพราะศัพท์ไม่คุ้น อย่างเราแปลด้านธุรกิจเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาใช้ยังไงเขาพูดยังไงในทางธุรกิจใช่ไหมคะเรา ก็ไม่สามารถเชิงว่าเก่งอะไรหรอกแต่รู้ว่าจะสื่อสารยังไงให้คนรับฟังด้านธุรกิจเข้าใจนะคะเป็นภาษาชาวบ้านโดยที่ไม่ต้องใช้วิชาการสูงมากนัก เช่นการเขียนหนังสือนะคะoperating agreement เรามองว่าสำคัญมาก นี้หน้าที่หลักๆคนที่ทำ operating agreement คือ lawyer นะ business lawyer business lawyer ในเมืองนั้นๆนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ immigration lawyer lawyer เขา govern by state ถูกไหมคะเขา license by state เนี่ยแต่ immigration เนี่ย govern by federal ก็คือเขาทำในทุกที่เมือง E1 E2 ใครก็ทำได้ แล้วก็ E1 E2 ไม่ได้ require lawyer นะคะ เป็น agent agent มีไม่ใช่แค่คนไทยมีทุกประเทศเลย ถ้าคุณไปเข้ากลุ่ม E1 E2 ของที่หลาย ๆ ประเทศที่เขาเข้ามาเขาจะมีกลุ่มคุยกัน บางคนก็ทำเอง บางคนก็จ้าง agent บางคนก็ใช้ lawyer ใช้ lawyer ที่เก่งแล้วมีทีม agent ที่ช่วยงาน หรือ agent ที่เก่งแล้วมีทีม lawyer ที่ช่วยงาน อยู่ที่คุณเลือกเลยนะเรื่องความถนัดไม่เหมือนกันนะคะเรา no comment เลย เพราะว่าเราลูกค้าเราเนี่ย E1 E2 เนี่ยใช้ lawyer หลายคนมาก มี lawyer ใหม่ ๆ เข้ามาหลาย ๆ คนมาก ถูกไหมคะ อันนี้ก็เอาที่สบายใจ บางคนบอกว่าดี บางคนบอกไม่ดี I have no comment, it's your preference, it's none of my business. เข้าใจนะคะ ทีนี้ พอคุณทำ LLC แล้วคุณแปลให้เข้าใจแล้วคุณต้องประชุมกันนะ จริง ๆ แล้วทุกปีคุณต้องประชุมกันละเมื่อก่อนงบออกหรือโดยเฉพาะคนมีหุ้นส่วนเนี่ย ทุก 3 เดือนเนี่ยคุณต้องเอางบการเงินมาโชว์กัน หรือทุกเดือนคุยกันเลยนะ stick stick เลยอย่างเราเป็นนักบัญชีเนี่ยเราทำบัญชีเราส่งงบให้ทุกเดือนใช่ไหมคะ เจ้าของธุรกิจเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างน้อยเราก็ต้องสอน basic คุณต้องรู้ต้นทุนรู้กำไร ไม่งั้นคุณทำมาค้าขายไปแล้วคุณขายขาดทุนคุณไปแข่งราคาตัดราคาคุณก็เจ๊ง อุดไม่ทันค่ะเพราะว่าทำร้านอาหารนะนอกจากคุณมีเงินมาลง คุณต้องมีเงินสำรองช่วงแรกๆใช่ไหมคุณไม่รู้ร้านจะรอดไม่รอด มันก็มีร้านที่เขา run ดีอยู่แล้วเนี่ยคุณก็มา run แล้วไป take over ต่อมันก็ขายต่อได้เลย แต่คุณเก็บสูตรเขาได้หรือเปล่าคุณ คุณ stay the same recipe ได้หรือเปล่า เราก็ถามลูกค้าคุณดูแลเก่งเหมือนเจ้าของเก่าหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบใช่ไหมคะเพราะมันเปลี่ยนไปได้สองทาง บางคนซื้อร้านเจ๊งมาทำรวย บางคนซื้อร้านรวยมาทำเจ๊ง มันเกิดขึ้นได้ มันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างถูกไหมคะ นี่คือการทำธุรกิจนะคะ แล้วก็บางคนธุรกิจดีขายดีแต่ค่าเช่าสูงเนี่ยก็ไม่รอดเพราะได้เท่าไหร่เอาไปจ่ายค่าเช่าหมด ดูดีๆนะคะ การจะทำธุรกิจดูค่าเช่าดูตึกดูทำเลเป็นหลักนะคะ ว่าเขาจ่ายกันเท่าไหร่ ดูคุณไปนั่งคำนวณดูคุณขายได้ไหมคุณขายได้วันละ2,000คุณพอค่าเช่าไหมมีลูกน้องกี่คน คุณต้องมีลูกน้องกี่คนคุณไปเข้ากลุ่มร้านอาหารนะเจ้าของร้านอาหารเขาคุยกัน แล้วก็ความเห็นเยอะมาก แล้วก็มีประโยชน์ต่อการทำธุรกิจโดยเฉพาะคนไทยนะคะ ยังไงทำร้านอาหารก็รวยกว่าทำธุรกิจที่บ้านเรา ไม่ได้ดูถูกบ้านเรานะ เพราะว่า อย่างน้อยๆ option เนี่ยมันดีกว่า อย่างบางคนเอาลูกมาเรียนด้วยวีซ่า E2 เนี่ยโคตรคุ้มเลย เพราะว่านานาชาติที่เมืองไทยปีละหลายล้าน ถูกไหมคะ อยู่นี่ได้เรียนฟรีไปอยู่พักโรงเรียนดีๆ คนก็แบบคุ้มแล้วสุดๆ ถูกไหมคะแถมมาขายของได้เงินเลี้ยงค่ามีค่าบ้านค่าเช่า เอาเงินมาก้อนแรก ไม่ต้องมาลงทุนอะไรต่อเพราะ maintain ดีใช่ไหมบางคนอย่างลูกค้าเรายกตัวอย่าง MBA นี้ได้เนี่ยโอ้ยเราทึ่งมากทีไม่เคยทำร้านอาหาร แบบขายได้กำไรปีเยอะแยะแบบรวยค่ะเล่นหุ้นอีกต่างหากแบบทึ่งก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะคะเขาเป็นคนเก่งเขา ชอบการทำงานกับคนอย่างนี้แบบไม่ค่อยยุ่งอะค่ะบางทีขอขึ้น ค่าบริการเขาบอกขอขึ้นเถอะไม่ไหวนะแล้วเขาก็อย่าขึ้นอีกนะปีนี้ปีนี้ยังไม่ได้ขึ้นเลย <laughs> เราก็ต้องดูลูกค้าเราด้วยว่าเขาไหวไหมอะไรใช่ไหมแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยอย่าง2 ปีเราก็ต้องบอกเขาเราไม่ไหวนะเราก็ไปทำถูกให้ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็มีไม่กี่รายที่การกุศลให้ไม่ได้ตังค์เลยก็มีบางทีก็ขึ้นราคาเขาก็ไปทำก็ถูกกว่า ไม่เป็นไรเราเข้าใจเราก็ต้องการถูกและดีใช่ไหมเหมือนเราแหละทุกคนนะทำธุรกิจมันเป็นเรื่องปกติเอาที่เราสบายใจตอนนี้นักบัญชีไทยก็เยอะแยะใช่ไหมคุณมีตัวเลือกแล้วเราก็สนับสนุนนักบัญชีไทยด้วยกันนะคะก็คุยดีๆมีทางเลือกบางคนนักบัญชีไทยเขาก็ทำงานกับ CPA ฝรั่งก็มีนะคะไม่ใช่เขาไม่มีประสิทธิภาพนะคะโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นนักบัญชีไทยใน state นั้นๆแล้วเขา ได้อบรมเรื่องภาษีอากรแล้วเขาถนัดเขาก็ทำบัญชีได้ใช่ไหมคะเขาก็ทำภาษีได้ด้วยแล้วคุณเขาไม่ต้องใช้ CPA ข้างนอกนะคะตอนอย่างเราเคย recruit แบบที่เราเป็น CPA ด้วยเรามีสำนักงานด้วยใช่ไหมเราก็จะมีน้อง EA ที่มาช่วยบอกพี่แหวนช่วยดูให้หน่อยบางทีเราก็ไม่มีเวลาไม่กล้ารับปากใช่ไหมคะแต่ถามว่าเราแนะนำให้ได้เราแนะนำพื้นหลักๆให้ได้คือต้อง build confidence เราสนับสนุน ให้นักบัญชีไทยโดยเฉพาะกลุ่มเมียฝรั่งเนี่ยไม่อยากให้เขาสูญเสียอาชีพของเขาเขาก็ไปทำต่อเขาปีแรกเขาอาจจะไม่ค่อยมั่นใจปี2ปี3เขาก็ดีเงี้ย อย่างก็มีน้องๆหลายคนที่เห็นรู้จักเป็น real estate professional เป็นนักภาษีเงี้ย เราก็สนับสนุนนะเราเห็นเขาเราก็ คือแบบมันไม่ได้มาแย่งงานอะไรเพราะลูกค้าคนละกลุ่มเนาะแล้วก็อย่างพี่ดอนเงี้ยแกเน้น individual tax แกไม่ยุ่งกับ business เลยเราก็ส่งไปให้พี่ดอนเงี้ยพี่ดอนบอกน้องแหวนพี่ไม่ไหวละพี่รับแค่นี้พี่รวยละก็ว่ากันไปแกก็70กว่าแล้วใช่ไหมเราก็ปิงปังอยู่แกรับแค่นี้เพราะแกแบบไม่ทำงานก็ได้แกรวยอะไรเงี้ย หรือแกรับงานไปเพราะว่าต้องการช่วยเหลือคนอื่นด้วยแล้วก็ maintain รายได้ด้วยแล้วก็ maintain สมองเพราะว่าการใช้งานเนี่ยมันไม่ได้หนักสมองเราอายุเท่าไหร่ถ้าเราใช้เสมอเสมอเนี่ยมันเราก็อายุยืนด้วยใช่ไหมเพราะว่า mindset ของเราสมองของเรามันเป็นการบังคับร่างกายของเราให้แข็งแรงเหมือนคนที่ตรอมใจตายแล้วเราก็ไม่รู้ว่า ทำไมเขาตรอมใจเพราะเขาเครียดใช่ไหมเครียดมันก็ลงผลกับร่างกายไอ้นี่ไม่สอนเรื่องสุขภาพไม่ใช่เปิดตัวเองก็มีโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกันแต่ก็คือไม่ได้ไปบอกใครแค่นั้นเองใช่ไหมเราก็ดูแลตัวเองไม่กินเหล้าสูบบุหรี่ใช่ไหมคะ กินดีอยู่ดีมีความสุขหลับนอนดึกก็เป็นเรื่องของเขาก็พยายามดูแลตัวเองใช่ไหมคะก็แค่นี้แหละค่ะก็ พิพาทกันจริงๆก็ ถ้าเกิดพิพาทกันจริงๆพยายามคุยกันก่อนนะคะเราคนไทยด้วยกันถ้าคุยกันไม่ได้รู้เรื่องก็เอาอาจจะ third party หรืออาจจะเป็น ประธานชมรมคนไทยในรัฐนั้นหรือท่านกงสุลในรัฐนั้นเขาก็ไม่คงมายุ่งหรือไม่ก็ทนายความไปเลยนะคะ คุณลงไป100,000คุณจ้างทนาย40,000ได้คืนมา60,000ยังดีถูกไหม you know หรือได้คืน60,000จ้างทนาย20,000คุณก็จะได้คืนมั่งดีกว่าคุณต้องศูนย์แต่บางทีมันเป็นบางกรณีที่แบบว่าทำธุรกิจแล้ว เงินมันขาดทุนเนี่ยคุณก็เอาเงินอะไรคุณฟ้องทนายคุณก็คืนไม่ได้ดีที่สุดก่อนที่คุณตัดสินใจฟ้องร้องนะคุณเข้าไปดูงบการเงินนะคะดูว่ามันเป็นผลออกมายังไงดูไม่เป็นก็ต้องหามืออาชีพช่วยดูงบอย่างแหวนหรือใครก็ได้นะคะในรัฐของคุณหรือฝรั่งก็ได้ให้ไม่มีกอล่างมาช่วย สวัสดีค่ะพี่เนทสวัสดีค่ะ นะคะเราก็เอาหาคนมาช่วยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่บางทีเราเคยเจอเนี่ยบางคนวุ่นวายวุ่นวายโวยวายแล้วแบบทำงานไม่ได้คืนพอเราไปช่วยดูแล้วก็อีกฝั่งเขาก็เอางบการเงินออกมาดูเนี่ยแบบร้านมันขาดทุนจริงๆเนาะพอร้านขาดทุนจริงๆเขาก็แบ่งกำไรให้ไม่ได้ก็คือเขาไม่สื่อสารกันถูกไหมคะอย่างกรณีก็ไม่ต้องถึงทนายเป็น mediation มีคนตัวกลางช่วยอะไรเงี้ย ก็มีบ้างอะไรเงี้ยถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าของเราหรือบังเอิญเรารู้จักสองฝ่ายนะก็พยายามให้คุยกันก่อนไม่อยากให้ทะเลาะกันเพราะว่า จ้างทนายก็ไม่คุ้มก็ทนายรวยไม่ได้อยากไม่อยากส่งเสริมทนายนะแต่สิ่งบางอย่างมันจำเป็น เราก็จ่ายบางจำเป็นก็เราก็ไม่ต้องไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องจ่ายใช่ไหมคะเราทำธุรกิจเงินทุกบาททุกสตางค์อย่างคุณทำร้านอาหารอ่ะคนกว่าคุณจะขายได้แต่ละจาน15-20เหรียญเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆนะอยู่ขายได้1,000 2,000คุณต้องขายกี่จานเงี้ยเราเข้าใจเพราะว่า ดิฉันก็เป็น consult ของร้านอาหารใช่ไหม you know ประมาณนั้นอะไรเงี้ยเราก็เปิดเรื่อยๆเอาคนมาอะไรเงี้ย ก็ประมาณนั้นนะคะก็ยินดีช่วยเหลือแต่ก็ไม่ได้ช่วยไม่ได้ทุกคนนะคะบางทีมาถามคำถามฟรีๆส่งหลังไมค์มาเยอะๆแล้วแต่อารมณ์นะบางทีก็ตอบหมดแล้วบางทีก็ไม่ตอบคิดค่าบริการค่ะ <laughs> แล้วแต่ค่ะไม่อย่าว่าใจลงใจร้ายก็ไม่ได้เพราะว่าทุกวันนี้ลูกค้าหรือธุรกิจก็ดูแลแทบไม่ทันแล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าคุณแหวนช่วงแรกๆก็มาช่วยนะปีนั่นปีตั้งแต่พระเจ้าหาว่า2012มา10กว่าปีมาแล้วอ่ะ แต่ช่วงแรกๆเราก็ build reputation แล้วก็ไปช่วยชาวบ้านก็ฟรีคุณไปกลุ่มกฎหมายคุณไปอ่านบทความเลยเราเขียนไม่นานแล้วอะไรเงี้ยแต่บางอย่างมันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนอย่าง gift tax จากตั้งแต่แค่อะไรนะ12,000 13,000 14,000ตอนนี้ gift tax 17,000แล้ว exemption ใช่ไหมคะคือหลักการ concept ยังเหมือนเดิมแต่ค่าเงินจะเปลี่ยนแค่นั้นเองเช่น foreign earned income exclusion เนี้ยมันก็เพิ่มเรื่อยๆปีก่อน120,000ก่อนหน้านั้นก็แค่แสนเดียว3,000นี้ปีนี้ก็226,000มันก็ขึ้นไปใช่ไหมคะหลักการมันเหมือนเดิมทุก concept กฎหมายไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายส่วนใหญ่จะเปลี่ยนเรื่องเงินทองเราที่เราต้องอัปเดตแค่นั้นเองนะคะบางทีเราก็หลุดใช่ไหมคะมันก็เป็นเรื่องของมนุษย์เนาะที่มีนัดเนาะใช่ไหม nobody perfect อย่าเนาะ เนี่ยก็อย่างนี้แหละค่ะชีวิตของคนเราแล้วก็ ทุกคนก็มีปัญหาครอบครัวดิฉันก็มีปัญหาแต่ไม่อยากเล่าให้ใครฟังมากแค่นั้นเอง <laughs> ใช่ไหมพี่แนทโดยเฉพาะลูกวัยรุ่น ตามนี้นะคะทุกหาให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ เราก็จะต้องตั้งโกของเราปีใหม่เป็นจะทำยังไงอะไรยังไงบ้างตั้งไว้นะคะได้ไม่ได้อีกประเด็นดีกว่าไม่ต้องตั้งใช่ไหมคะเหมือนดิฉันเองดิฉันก็ต้องตั้งโกตั้งไว้10อย่างทำได้2อย่างดีใช่ไหมคะหรือทำไม่ได้เลยได้อย่างหนึ่งยังดีหรือทำได้อย่างหนึ่งครึ่งหนึ่งยังดีใช่ไหมคะหรือถ้าประสบความสำเร็จมากทำได้เกิน 80% อันนี้คือ success นะคะ you know ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาอะไรเงี้ยค่ะก็ดูแลสุขภาพนะคะอโรคยาปรมาลาภาสุขภาพเราสำคัญที่สุดเรารักตัวเราให้มากที่สุดนะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดไม่งั้นคุณไม่สามารถที่จะดูแลคนอื่นได้และช่วยเหลือคนอื่นได้ถ้าคุณไม่ดูแลคุณเองถูกไหมพี่แนท ใช่ค่ะพี่แนทอย่างนั้นนะคะเราก็เนาะ ชีวิต วันนี้นะคะก็แค่นี้ก็ สำหรับเมืองไทยก็ good night สำหรับอเมริกาก็ good morning นะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ